หนุ่มฟ้อหล่อเฟี้ยว จะเสียวแค่ไหนสำหรับคนงบน้อยๆอย่างเรา สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่ MaewKao Channel กับกระผมพี่แมว หลังจากเปิดตู้มาได้สักพัก ก็ได้เวลาที่พี่แมวจะมาระบายความในใจกับอัศวินกุหลาบหนาม เอ้ย อัศวินแห่งความงาม Argenti เสียที เรามาเริ่มกันที่ข้อดีกันก่อน หนึ่งเลยก็คือ พี่แกน่ะ แรง แรงกับมอนหมูมากๆ ด้วยตัวคูณที่เลเวลสิบเกือบเกือบ สองพันเปอร์เซ็นต์สำหรับ ห้า เป้าหมาย และ แปดร้อยห้าสิบเปอร์เซ็นต์สำหรับเป้าหมายเดียว ซึ่งเป็นตัวคูณที่สูงสูง หรือจะเรียกว่าสูงที่สุดในเกมณตอนนี้เลยก็ว่าได้ จะเดี่ยวจะหมูก็มาเหอะ พี่แกฟาดหมดไม่สนหน้าใครอ่ะ สอง คือ พี่แกน่ะฉลาด ด้วยความที่ ulti มีทั้งหมด สอง ขั้น เวอร์ชันหันหน้ากับเวอร์ชันหันหลัง ซึ่งแรงต่างกันชนิดที่เทียบกันไม่ติด จุดสำคัญเลยก็คือ เวลาที่เราจับพี่แกไป auto ปล่อยให้พี่แกคิดเองเนี่ย พี่แกจะไม่เอา ulti ขั้นสองไปลงกับลูกกระจอก หรือพูดง่ายๆก็คือ ถ้าไม่มี monster ตัวใหญ่อยู่ในสนาม ถ้าพี่แกมี ulti ขั้นหนึ่งพี่แกก็จะใช้ไปเลย แต่ถ้ามี monster ตัวใหญ่อยู่แล้วก็ พี่แกจะเก็บพลังงาน รอจนกว่าเกจ ulti จะขึ้น สอง ขั้นแล้วค่อยใช้ ซึ่งเป็นประโยชน์มากๆ เวลาที่เราเอาพี่แกไปใช้ในการเคลียร์พวก Helix หรือ dungeon ที่เราเราฟาร์มกันอยู่ทุกวันน่ะล่ะ สาม คือ พี่แกไม่ toxic สืบเนื่องจากข้อเมื่อกี้ ไอ ulti ขั้น สอง ก้อนใหญ่ที่จะมี damage เปรี้ยๆอีก หกฮิตเนี่ย มันจะไม่ซ้ำศพนะ ทำให้เราไม่ต้องรู้สึกหงุดหงิด ต้องเคลียร์พวกลูกกระจอกให้หมดก่อนไหมก่อนจะใช้ ulti คือจริงๆแล้วเราก็ควรปาดแรกให้ตัวอื่นตายทั้งหมดนั่นแหละ damage เปรี้ยๆจะได้ไปลงกับ monster ที่เป็นบอสตัวเดียว แต่ก็คือถ้ามันทำไม่ได้จริงๆ แบบไม่คิดอะไรแบบเนี้ย มันก็ไม่น่าเสียดายมากไง get ใช่ปะ สี่คือพี่แกใช้เบรกดีมาก เบรกที่ว่านี่ไม่ใช่เบรกรถยนต์หรือเบรกมอไซค์นะ แต่เป็นเบรกจักรยาน เฮ้ย เบรกกายภาพสิ ด้วย skill ฟาดหมู่ ห้า ตัวทำให้เกจเบรกของพวกลูกกระจอกเนี่ยไปไวมาก แถมเวลาที่เราเล่น เราก็เน้นให้พี่แกกด skill อยู่ตลอดเวลาด้วย เวลาจับ Argenti ไปเจอกับ Argenti บอกเลยว่าสบายๆ ในขณะที่ถ้ากด ulti ขั้นสอง ไอเปียเปรี้ยที่ตามมาไอหกฮิตเนี่ยก็เบรกกายภาพได้เช่นเดียวกัน รวมๆแล้วอ่ะเทียบเท่ากับการโจมตีปกติถึง ห้า ครั้งเชียวนะเออ โคตรเยอะ และ ห้า ข้อสุดท้าย คือพี่แกเนี่ยว่านอนสอนง่าย วิธีใช้งานพี่แกให้เต็มประสิทธิภาพ คือการโยน buff ทั้งหมดที่มีก่อนให้พี่แกกด ulti ก็เท่านั้น ส่วนเรื่องของการปั้น พี่แกมี light cone บี พี สี่ดาวที่ดีมากๆ เราก็เกิดมาเพื่อพี่แกโดยเฉพาะ ถ้าซ้อนทับ ห้า แล้วแล้วก็ damage เนี่ยเทียบเทียบกับประจำตัวเชียวนะ นอกจากนี้ talent ของพี่แกเองก็เพิ่มอัตราคีได้สูงถึง ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ทำให้เราปั้นง่ายขึ้นมาก ไม่ต้องไปแย่งเสื้ออัตราคีกับคนอื่นเขา เก็บเสื้ออัตราคีดีๆ ไปให้น้องคาร่าใส่ไงแจ่มว้าว เอาละได้เวลามาพูดถึงส่วนที่พี่แมวขัดใจกันบ้าง ต้องขอย้ำอีกครั้งนะว่าพี่แมวเป็นสายเติมไม่หนักปั้นไม่สุด ทรัพยากรก็ไม่ได้เยอะแยะอะไร ดังนั้นสำหรับพี่แมวเองที่ได้จับ Argenti ไปลงกับ Forgotten Hall แล้วเนี่ย พบว่าพี่แกแรงดีในหลากหลายสถานการณ์ก็จริง แต่พี่แกไม่ได้เหมาะกับ Forgotten Hall ขนาดนั้น จุดที่เป็น ดี พี เอส Check ในปัจจุบันหลักๆก็คือบอสที่เลือดโคตรจะเยอะ แถม monster ที่ summon ลูกน้องมาเรื่อยๆ อย่างเจ้า Senior Staff ก็ไม่ได้แพ้กายภาพด้วย สุดท้ายตัวละครทำลายล้างหรือล่าสังหารยังคงตอบโจทย์มากกว่า ถ้าคุณต้องการตัวละคร ดี พี เอส สูงๆ หวังให้คุณผ่านทะลุ Forgotten Hall ไปแบบพอดิบพอดีเนี่ย พี่แมวว่าเจ้ายน พี่เบรด จานจิงริ้ว หรือตัวละครสายเบรกกายภาพจะตอบโจทย์มากกว่านะ และถึงแม้ว่าในรอบปัจจุบันที่พี่แกเจอตัวพี่แกเองก็ตาม ตัวละครเป้าหมายเดียวอย่างเจ้าดีโทปัสและน้องหมูยังทำรอบเวลาได้ดีกว่าพี่แกเสียอีก เอาน่าพี่แกก็ยังมีอนาคตอยู่นะ ถ้าเจ้าแมลงในซิมมันกลับมาลง Forgotten Hall อีกครั้ง หุ้นพี่แกก็น่าจะขึ้นเองแหละ นี่ก็สรุปทั้งหมดหลังจากที่พี่แมวได้ลองเล่นมาเกือบสัปดาห์ ถ้าตรงใจหรือไม่ตรงใจใครนั้นก็เป็นเรื่องของท่าน ส่วนคำแนะนำหรือความเห็นต่างประการใดก็ทิ้งไว้ในช่องคอมเมนต์โลด สำหรับคลิปนี้ก็ได้เวลาอันสมควร เล่นเกมให้สนุก เติมกาชาอย่างมีสติ พี่แมวขอตัวลาไปก่อน แล้วเจอกันใหม่ครั้งหน้า ซาโยนาระ